น้ำน้ำน้ำ น้ำไม่อั้นเหรอพี่ผมอยากน้ำไม่อั้น แจกคนในบ้าน
ชีวาชัยเกษตรนวมินทร์สอบถามโทร หนึ่งสองหกศูนย์ ทีมเลดี้ประกันยศชั้นหนึ่งโดยทิพยประกันภัย
ก็วันนี้ก็วันตรงนี้แจกมาวันที่นี่เป็นวันที่สี่นะครับ ก็ จากวันแรกๆก็ เอ่อหม้อสองหม้อตอนนี้ก็ขยับมาเป็นหม้อประมาณสามสี่หม้อแล้วครับก็เหมือนกับว่า เหมือนชาวบ้านเขาเริ่มรู้เริ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ เหมือนปากต่อปากแล้วทางพวกผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ฮะแล้วก็ จากตำบลอื่นก็มาครับหมู่บ้านอื่นก็มาก็แล้ว ยอดของบริจาคก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็เลย เพิ่มเตาเพิ่มอะไรก็ให้เหมือนให้ให้ทันเขาต้องการเพราะว่าส่วนมากคนที่จะมาเอาจะอยู่ตามหมู่บ้านเนี่ยจะแบบจะรีบกลับบ้านก่อนมืด ก็เลยก็เลยไม่อยากให้มาต่อคิวนานก็เลย วันนี้ก็เลยไปยืมเตาวัดมาเพิ่มเป็นสามเตาก็เราโอเคครับก็เลย พอได้ เอ่อชาวบ้านได้กลับบ้านไปหน่อยนะครับเพราะปกติเขาก็กลัวเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวกันอะไรเงี้ย
จะแจกไปอีกกี่วันครับ
ก็ตั้งเป้าไว้ถึงสิ้นเดือนนะครับ หรือไม่ก็จนกว่าของบริจาคที่ที่มาจนกว่าจะหมดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แต่แต่แต่ตั้งใจเป้าสิ้นเดือนแต่ถ้า แต่ถ้าของบริจาคยังยังเยอะอยู่ก็คงจะ คงจะเลยไปอีกครับจนกว่าของจะหมด เพราะว่าเพราะว่าน่าจะโควิดน่าจะอยู่อีกยาวอย่างเงี้ยน่าจะอีกสักเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ